สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะวันนี้เราเริ่มด้วยชาร์ตของ วิกซ์ Index นะครับ ก็ เข้าใกล้เรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ แน่นอนว่าความผันผวนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นนะครับ ถ้าเห็นตัว วิกซ์ Index เนี่ยเราจะเห็นว่า วิกซ์ Index เนี่ยมันกำลังฟอร์มรูปแบบของสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นการทะลุขึ้นไปที่ด้านบนแหละนะครับ ความผันผวนก็น่าจะมีการเร่งตัวสูงขึ้นในช่วงของการเลือกตั้งดังนั้นในช่วงนี้นะครับมันก็เป็นเวลาของการปรับพอร์ตนะครับ เรื่องของ Money Management ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับเช็คตัวดีๆนะครับว่าตอนนี้นะครับพอร์ตของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์แล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดเราถือแล้วเราไม่ค่อยสบายใจเนี่ยแปลว่าเราถือ หุ้นเนี่ยจะเยอะไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีการพยายามแบบลดความเสี่ยงอะไรเงี้ยออกไปก่อนบ้างก็ได้นะครับก็ให้ไอเดียไว้ประมาณนี้นะครับว่าเดี๋ยวความผันผวนเนี่ยมันจะมีโอกาสจะ เร่งตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับภาพของอ่าเดี๋ยวก่อนจะไป SET Index นะครับก็เมื่อวานนี้นะครับผมมีไปไลฟ์กับทาง เค เอส นะครับเกี่ยวกับ เรื่องของมุมมองตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับคือใครที่สนใจพวกเรื่องของ global view นะครับก็สามารถไปดูในตัวของ เค เอส ได้นะครับเมื่อวานตอนช่วงประมาณหกโมงนะครับเป็นพวกมุมมองว่า เราชอบหุ้นพวก emerging market หรือว่า develop market มากกว่ากันนะครับและกราฟหุ้นรายตัวแต่กราฟรายดัชนีเนี่ยแต่ละประเทศเป็นยังไงนะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับสำหรับ ประเด็นของเช้านี้นะครับหลักๆเราก็ยังวิเคราะห์อยู่ในตลาดหุ้นไทยแหละนะครับสำหรับภาพของตลาดหุ้นไทยก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันก็แกว่งตัวแคบๆแหละนะครับเมื่อวานเนี่ยพยายามจะขึ้นไปเกินเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย แต่จะเห็นว่ามันก็ผ่านไม่ได้นะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ที่เราให้เป็นแนวต้านไว้ก็ทำงานได้ดีนะขึ้นไปเทสไม่ผ่านก็ถอยกลับมาที่เดิมเลยนะครับแนวโน้มก็ยังถือเป็นไซด์เวย์นะครับหนึ่งสี่ห้าห้าถึง หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับ สำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับเมื่อวานนี้เราให้เก็งกำไรไปนะครับในตัวของ Future ก็คือเป็นการเบรกสามเหลี่ยมนะครับเราให้เงื่อนไขไว้ละว่าถ้าเบรกตรงไหนเล่นแบบไหนนะครับก็คือเบรกถ้าหลุดข้างล่าง short ตรงไหนนะครับถ้าเกิดเบรกผ่านด้านบนเนี่ย long ตรงไหนนะครับก็ สรุปเมื่อวานนะครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วเบรกด้านบนนะครับที่เก้าสามเจ็ดเราก็เลยแนะนำให้เปิด long นะครับแต่ก็ขึ้นไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับเรามองเป้าหมายที่เก้าสี่ห้านะครับมันขึ้นไปแค่เก้าสี่สองแล้วมีการย่อลงมานะครับแต่การย่อลงมาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อได้อยู่เพราะว่าเส้น up trend เนี่ยยังรองรับได้อยู่ไม่หลุดนะครับดังนั้นเส้น up trend เนี่ยจะเป็น trailing stop ของฝั่ง long เมื่อวานนี้นะครับส่วนวันนี้ถ้ามันจะเร่งตัวขึ้นไปได้เนี่ยก็ต้องทะลุผ่าน เอส เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นไปนะเป้าหมายยังที่ประมาณเก้าสี่ห้าเหมือนเดิมก็มองประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะของ Channel ขึ้นไปนะครับมันคือแถวเก้าสี่ห้า ฝากนิดนึงนะครับก็เรื่องของ ตัว target stop loss สมมุติวันนี้เราให้เราให้ stop loss ไว้ละนะครับที่ประมาณ เก้าสามห้า คือถ้าเกิดหลุดกรอบล่าง up trend เนี่ย stop loss ส่วนเป้าหมายคือ เก้าสี่ห้า นะครับแต่ถ้าเกิดสิ้นวันเนี่ยนะครับมันไม่โดนทั้ง stop loss มันไม่โดนทั้ง take profit เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าปิดออกไปก่อนดีกว่านะครับเราก็ไม่อยากให้ถือจนลุ้นไปข้ามผลการเลือกตั้งนะครับเพราะ future เป็น product ที่มันมี leverage นะครับก็ไม่อยากให้รับความเสี่ยงพวกเกี่ยวกับปัจจัยการเมืองเนี่ยมากเกินไปนะครับ ถัดมานะครับก็มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับก็ทองคำเมื่อวานเราวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์ให้ดูไปว่ากราฟรายสัปดาห์เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับมีโอกาสจะย่อตัวกราฟรายวันก็ย่อตัวลงมานะครับเรามองว่าตัวทองคำเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลามันย่อมาแต่ละรอบเนี่ยมันชอบลงมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ดังนั้นตอนนี้ยังลงมาไม่ถึงดังนั้น downside ของทองคำเนี่ยยังมีอยู่นะครับมีโอกาสจะปรับตัวลงมาอยู่ คือถ้าเกิดใครชอบพวกโลหะอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยนะครับผมว่า silver เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เล่นได้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวของ silver เนี่ยถึงเส้น up trend line แล้วนะครับดังนั้นตัวของ silver เนี่ยถือว่าถึงแนวรับได้ก่อนตัวของราคาทองคำนะครับส่วนใครถ้าเกิดรับความเสี่ยงไม่ได้นะไม่อยากจะไป bet กับเรื่องของการเลือกตั้งก็ข้ามไปก่อนในช่วงนี้นะครับ ถัดมาเป็นราคาน้ำมันดิบ ไนสเมก นะครับราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวขึ้นมาจากฐานนะครับตอนนี้ก็ชนทดสอบแนวต้านอยู่นะครับก็ลองมาดูกันแหละนะครับว่าเจ็ดสิบสองเนี่ยจะเบรกผ่านได้ไหมนะครับแล้วก็เราดูคู่กับปตทสผไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับปตทสผเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็มีการแนะนำให้เปิด long ไปหน้าแถวประมาณวันนี้นะครับที่มันลงมาที่กรอบล่างเนี่ยเราก็เลยให้เปิด long นะครับ ตัวปตทสผเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นฝั่ง long เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าเวลาขึ้นมาเนี่ยแถวเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยนะครับจะเป็นจังหวะปิดส่วนคนที่ไม่มีนะครับผมว่าก็ไม่จำเป็นต้องเล่นตามละนะครับเนื่องจากว่าก็ rebound จากฐานขึ้นมาระยะหนึ่งสำหรับปตทสผนะครับ อ่ะมาที่ตัวของแนวโน้มค่าเงินนะครับค่าเงินบาทเมื่อวานนี้ก็ แตะใกล้ๆสามสิบสี่นะครับก็โดนขายนะครับอันนี้คือ ดอลลาร์บาทนะครับถ้าเกิดเราดูตัวของยูโรบาทบ้างนะครับตอนนี้เรามียูโรบาทที่เทรดละนะครับแนวต้านเนี่ยตัวเนี้ยมันก็อยู่แถวประมาณใกล้ๆตรงสามสิบเจ็ดนะครับสำหรับตัวของ ยูโรบาทนะครับ ส่วนดอลลาร์เยนนะครับก็กลับมาที่เส้นสองร้อยวันนะที่เราบอกไปว่ามันขึ้นไปเนี่ยนะครับมันยังไม่เกิด golden cross ตรงนั้นมันจะถอยกลับมาที่เส้นสองร้อยวันได้นะครับเดี๋ยวแนวถัดไปเนี่ยต้องมาดูว่ามันจะเกิด golden cross หรือเปล่าถ้าเกิดเกิด golden cross เนี่ยมันก็จะเป็นการอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เกิด golden cross แล้วมันหลุดต่ำกว่าเส้นสองร้อยเนี่ยทิศทางมันก็จะกลับมาแข็งลงมาสำหรับตัวของค่าเงินเยนนะครับ ส่วนตัวของเยนบาทนะครับตัวนี้เรามองเป็น divergence นะครับก็มองว่าตัวของเยนบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะ ปรับตัวเนี่ยขึ้นมานะครับถ้าเกิดจะเก็งกำไรตัวเยนบาทก็คงเล่นในฝั่งของการเปิดลองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาที่หุ้นแนะนำเลยนะครับสำหรับตัว หุ้นแนะนำเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวของ SCC นะครับก็หุ้นที่ปรับตัวลงมาแรงๆก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะเล่นเป็นลักษณะของ mean reversion นะครับ key สำคัญเนี่ยเราก็จะดูตัวของ stochastic ว่ามันพุ่งออกจากเขต oversold หรือยังนะครับอย่างรอบที่แล้วตอนที่ลงมาแรงๆเนี่ยนะครับเวลาออกจากเขต oversold เนี่ยก็เล่นรอบ rebound นะครับแถวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราเห็นว่า อยู่ในเขต oversold เวลาออกจากเขต oversold เนี่ยก็มีจังหวะเล่นรอบ rebound นะครับดังนั้นตอนนี้ก็ stochastic ออกจากเขต oversold ละก็เป็นจุดในการเล่นรอบ rebound แนวรับ สองร้อยเก้า stop loss ถ้าต่ำกว่า สองร้อยสอง เป้าหมายแรกคือ สองร้อยสิบแปด ที่เป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ สองร้อยยี่สิบห้า เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ BAM นะครับ BAM ผมว่าลงมาค่อนข้างจะแรงมานิดนึงนะครับคือแบบ BAM ขอปรับ indicator นิดนึงนะครับสำหรับตัวของ BAM นะครับ BAM เนี่ยเรา จะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาแรงตอนนี้มันหลุดต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันลงมานะครับ แต่ตรงเนี้ยก็น่าจะเริ่มเป็นแนวรับแล้วแหละเพราะว่าตรงเนี้ยคือแนว breakout เดิมนะครับเนี่ยจุดเป็นจุด breakout เดิมนั้นถอยลงมาตรงนี้ก็คือแนวรับนะครับแล้วก็ตัวของ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็ ใกล้เข้าเขต oversold เราก็เลยมองว่า downside จำกัดนะครับแนวรับที่ เจ็ดจุดแปด ส่วนเป้าหมายเนี่ยเวลาหลุดเส้น สองร้อย เนี่ยมันก็มักจะ rebound กลับไป test เส้น สองร้อย นะครับเป้าหมายคือ แปดจุดห้า ส่วน stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า สำหรับตัวของ BAM นะครับ ถัดมาจะเป็นตัวของ TTB นะครับ TTB ก็แถวเส้น สองร้อย วันเนี่ยคงทำหน้าที่เป็นโซนแนวรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะรอสัญญาณ confirm เนี่ยก็รอให้มันกลับมายืนเหนือเส้น สองร้อย วันก่อนก็ได้นะครับเพราะถ้าเกิดกลับมายืนเส้น สองร้อย วันเนี่ยว่าปิดขึ้นมาสูงมา หนึ่งจุดแปด เนี่ยน่าจะทำให้ stochastic เนี่ยออกมาจากเขต oversold ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดกลับมายืน หนึ่งจุดแปด ได้เนี่ยก็มองรอบปรับตัวขึ้นสำหรับ TTB เป้าหมายคือ หนึ่งจุดแปดสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับแนวรับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับก็ ทุกอย่างก็คล้ายๆเดิมนะจะเห็นว่าหุ้นใน หุ้นในเซ็ตร้อยเนี่ยนะครับมันไม่มีแนว breakout นะครับมันจะเป็น pullback กับ mean reversion นะครับส่วนแฟนๆของพวก เล่นแนว breakout เนี่ยต้องมาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับสำหรับแนว breakout นะครับก็จะเป็นตัวของ UBE นะครับสำหรับ UBE จะเห็น pattern เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะครับ symmetrical triangle นะครับก็ถือว่าฟอร์มมาตั้งแต่เดือนห้านะครับนี่ก็ประมาณ ห้าหก เดือนละ มีการเบรกสามเหลี่ยมเมื่อวานนี้นะครับยืนเส้นสองร้อยได้ด้วยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กลับมายืนแดนบวกได้ด้วยนะครับก็หลายสัญญาณบวกพร้อมกันเลยก็เลยมองว่า UBE มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นเป้าหมาย ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็อ่ะ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าห้า แนวรับ ศูนย์จุดแปดสี่ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ศูนย์ จุดแปด ตัวถัดมาเป็นตัวของ TAN นะครับ TAN นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแนว breakout แต่ว่าไม่ได้เบรกระดับพวก pattern นะครับ มันก็จะเป็นพวกเส้น downtrend ปกตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเส้น downtrend อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นมานะครับ ก็ confirm เอ็ม เอ ซี ดี ที่ให้สัญญาณบวกในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แนวรับ แปดจุดสี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้าห้า เป้าหมายคือ เก้าจุดศูนย์ห้า และ เก้าจุดห้า สำหรับตัวของ TAN นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ ILM นะครับสำหรับ ILM ก็เป็นการเล่นในกรอบของ Sideway นะครับ กรอบล่าง สิบเจ็ดจุดห้า กรอบบน สิบแปดจุดห้า นะครับ ลงมาที่กรอบล่างนะครับ Stochastic ก็ Oversold นะครับ Oversold เสร็จมีการตัดขึ้นในเขตของ Oversold นะครับ เราก็เลยมองว่า ILM มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นนะครับ เป้าหมายหลักคือกรอบบนที่ สิบแปดจุดห้า แต่มันก็มีเป้าหมายระหว่างทางอยู่ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ แนวรับ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสอง สำหรับตัวของ ILM นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ครบถ้วนสำหรับตัวของ คำถามนะครับ ถัดมานะครับก็ ถัดมาก็เข้าสู่ช่วงของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับ เป็นตัวของกันกุลนะครับ กันกุลเนี่ยจริงๆแถวเส้น สองร้อย วันเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นโซนของ แนวรับแหละนะครับ คือโดยรวมเนี่ยนะครับก็ต้องดูเส้น สองร้อย วันว่ามันจะรับอยู่หรือเปล่า คือตอนนี้มันก็ต่อสู้กันอยู่สำหรับตัวของกันกุลเนี่ย รับเหมือนจะรับอยู่ แล้วก็ตอนนี้ลงมาอีกรอบนึงนะครับ แนวรับก็คือโซนแถวนี้แหละนะครับ ส่วนแนวต้านจะเป็นเส้น ยี่สิบ ประมาณใกล้ๆตรง สองจุดแปด สำหรับตัวของกันกุล ส่วน KTB นะครับ KTB ก็เมื่อวานนี้ย่อลงมาแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับ แบบนี้ก็จะเริ่มเล่นเก็งกำไรได้นะครับ เพราะว่าการนี้มันย่อลงมาก่อนเนี่ยแล้วมันฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ candlestick เป็นการกลับตัวนะครับ แล้วก็ stochastic ก็มีโอกาสจะตัดขึ้นจากเขต oversold ดังนั้นเวลาเล่นก็วาง stop loss ไว้ที่ low เดิมนะครับ ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ แนวรับก็มาเนี่ยนะครับ ยี่สิบจุดห้า การปรับตัวขึ้นเราอาจจะมอง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ถึงประมาณ ยี่สิบสอง บาทสำหรับตัวของ KTB นะครับ ส่วน เจ เอ็ม ที ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ยังมองว่ายัง ยังมีสัญญาณบวกจาก Golden Cross อยู่นะครับ ยกเว้นจะต่ำกว่าเส้น สองร้อย นั่นแหละ ต้องต้องยอมออกไปก่อนสำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที ตัวถัดมาเป็นตัวของ Land and House นะครับ Land and House ปรับตัวลงเมื่อวานนี้นะครับ แต่โดยรวมเรามองว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ คือ Land and House เนี่ยเราก็มองว่ามันเป็นการอ่ามันเป็นการลงตาม Downtrend Channel แหละ แล้วตรงนี้มันก็แตะกรอบล่างนะครับ ดังนั้นแถวกรอบล่างเนี่ยผมว่าก็มีลุ้น rebound ได้สำหรับตัวของ Land and House นะครับ ส่วนไทยออยล์นะครับซื้อตรงนี้ช้าไปไหมก็ช้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย rebound เป็นแท่งยาวๆเลยนะครับคือเวลาตลาดเป็นมันเป็นขาลงเนี่ยนะครับแล้วเราเห็นแท่งยาวๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นการซื้อที่ช้าไปนะครับส่วน ที ที เอ เราเคยคุยไปแล้วตอนสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องของ bullish divergence นะครับก็คือก็ยังเหมือนเดิมแหละนะครับที่เราบอกว่าตรงแถว low เดิมเนี่ยยืนได้อยู่ อาร์ เอส ไอ เป็น divergence ก็เก็งกำไรได้แต่เป็นการเก็งกำไรโดยมีเงื่อนไขที่ว่าต้องมีเวลาเฝ้าตลาดนะครับเพราะถ้าเกิดหลุดก็ต้องได้ stop loss ให้มันทันแต่ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยโอเค reward ก็จะเยอะนะครับเพราะเวลาเป็น divergence ที่โซนกรอบล่างแล้วไม่หลุดเนี่ยก็อาจจะฟื้นได้เยอะเหมือนกันสำหรับตัวของ ที ที เอ นะครับ มาที่ตัวของ Asian นะครับอ่า Asian เนี่ยนะครับรับไว้ แปดจุดเก้า นะครับลงมาวันเดียวแบบนี้ขายก่อนหรือว่าถือต่อดีนะครับก็ แปดจุดเก้า ก็คือราคาปิดเมื่อวานนะครับลงมาก็ยังพอถือได้นะครับเพราะโดยรวมของ Asian เนี่ยก็ยังถือเป็นเป็น sideway นะครับสำหรับตัวของ Asian แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่มันจะลงมาแถว แปดจุดเจ็ด ได้เหมือนกันสำหรับตัวของ Asian นะครับส่วน Sky นะครับ Sky ก็เหมือนเดิมเลยนะครับที่เราคุยไปว่าถ้ายังไม่ผ่านเส้นสองร้อยวันเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรให้เราเล่นนะครับดังนั้นก็รอไปก่อนสำหรับตัวของ Sky ส่วน บี ซี พี นะ บี ซี พี ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมันก็สัปดาห์ก่อนหน้านะมีจังหวะลงมาแรงๆนะครับแต่มันก็ลงมาแรงจน oversold นะครับที่เราเห็น candle กลับตัววันนี้นะครับเราก็เลยแนะนำนะครับแต่ตอนนี้มันฟื้นมาใกล้เส้นยี่สิบละแถวเนี้ยควรจะเป็นโซนขายมากกว่านะครับใกล้เส้นยี่สิบเนี่ยแถวสามสิบห้าเนี่ยผมว่าขายก่อนนะครับเอ่อสผถ้าถ้าเมื่อวานออกไปแล้วเข้าใหม่ตรงนี้ไม่เข้าแล้วนะครับถ้าออกไปแล้วก็ออกออกไปแล้วก็ไปรอเล่นตัวอื่นหรือว่าไปรอจังหวะใหม่นะครับส่วนตัวของ เอ็ม คอท นะครับ เอ็ม คอท เอ่อก็เก็งกำไรได้นะครับเพราะโดยรวมเราก็ยังถือว่า เอ็ม คอท เนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับถ้าไม่ต่ำกว่าเส้นยี่สิบวันเนี่ยก็คือเป็นเส้นเป็นจุด stop loss ได้แหละ หกจุดแปด ถ้าไม่ต่ำกว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังมองย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับก็ไล่ไปแปดบาทเก้าบาทสำหรับตัวของ เอ็ม คอท นะครับส่วน เอ็ม บี เค นะครับตัวนี้ก็ถือเป็นหุ้นที่ทำกำไรได้ดีของคำแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราให้ดูไปว่าตรงเนี้ยมันคือแนว breakout เดิมแล้วตอนนี้มันถอยลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็เจอ candle กลับตัวพอดีที่เส้นยี่สิบที่เป็น slope เป็นบวกเนี่ยเราก็เลยให้เก็งกำไรนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาชนแถวมันยี่สิบละผมว่าก็เป็นจังหวะขายก่อนสักรอบนึงแหละสำหรับตัวของ เอ็ม บี เค นะครับไม่มีก็ไม่ได้เหมาะกับการไล่ตามนะครับส่วน บี ที จี ยังไม่มีจังหวะอะไรให้ถัวนะครับคือโดยรวมมันยังถือเป็นลักษณะของ sideway down อยู่นะครับเรายังไม่ได้เห็นการกลับตัวในภาพใหญ่สำหรับตัวของ ของ บี ที จี นะครับ ส่วน จี ซี นะครับ จี ซี ระยะกลางเนี่ย ยี่สิบเก้า ยังยังมองไม่ถึงนะครับสำหรับ ยี่สิบเก้าสำหรับ จี ซี เนี่ยนะครับคือ จี ซี เนี่ยมันก็ rebound จาก bottom มาระยะหนึ่งนะครับแต่แถวเส้น ยี่สิบ เนี่ยผมว่ามีโอกาสจะย่อลงมาก่อนรอบหนึ่งถ้ามันย่อรอบนี้แล้วมันยก low เนี่ย คือไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เนี่ยเราค่อยมาลุ้นว่ามันจะย่อแล้วกลับไป ยี่สิบเก้า สำหรับตัวของ พี ที จี ซี นะครับค่อยๆดูไปทีละ step นะครับแต่ตอนนี้ก็คือโซนแนวต้านละ ส่วน อาร์ ซี แอล นะครับตรงนี้ก็ชนแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน Candle ก็ไม่ค่อยดีนะครับเป็นลักษณะของ คล้ายๆ engulfing นะครับดังนั้น อาร์ ซี แอล ก็มีความเสี่ยงต่อการพักตัวลงมาได้นะครับกราฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ อาร์ ซี แอล นะครับ มาดู iNet กันนะครับสำหรับ iNet ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ก็คงมาที่แนวต้านแล้วแหละก็คือเส้น สองร้อย วันนะครับเราก็ยังไม่ได้มอง bull มากนะครับเนื่องจากว่ามันขึ้นมาเร็วและยังไม่ผ่านเส้น สองร้อย ดังนั้นมันก็ควรมองเป็น sideway down อยู่สำหรับตัว iNet นะครับ ส่วน เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ เราก็ให้แนวต้านที่เส้น ยี่สิบ นะครับส่วนแนวรับคือเส้น สองร้อย นะครับแต่ตอนเนี้ยผมคงไม่ได้เล่นตามให้เล่นตามแนวรับแล้วล่ะนะครับคือก็คงต้องเล่นลักษณะของการแบบรอรอจังหวะเบรกละนะครับคือถ้าเกิด เอส ที เอ จะเล่นได้อีกรอบนึงก็คือต้องเบรกเส้น ยี่สิบ เนี่ยขึ้นไปยืนให้ได้นะครับ ก็คล้ายๆกับรอบตรงนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเวลาเบรกเส้น ยี่สิบ แล้วยืนได้เนี่ยมันถึงจะ confirm ภาพของการกลับตัวนะครับ Synnex นะครับ ทุน สิบเก้า นะครับขาย short สิบห้าจุดเก้า รับคืนได้เมื่อวาน สิบห้าจุดสาม ลงต่อมีเล่นยังไงดีนะครับถ้ารับคืนไปแล้วเนี่ยนะครับก็แปลว่าเราเรา short จากโซนด้านบนเนี่ยที่ สิบห้าจุดเก้า ก็คือเป็นการ short แบบ false break แล้วตรงนี้มันย่อลงมาแล้วนะครับตรงเราปิดไปแล้วเนี่ยแล้วเรามีติดด้านบนที่ สิบเก้า บาทอยู่เนี่ยนะครับก็คงต้องรอดูไปก่อนแหละนะครับ จังหวะเล่นอีกทีนึงเนี่ยมันก็มีสองแบบคือถ้าเกิดลงมาอย่างเงี้ยนะครับลงมา สิบสี่จุดห้า เนี่ยเราอาจจะซื้อเพิ่มได้นะครับเพราะภาพใหญ่มันก็ยังถือเป็น sideway up อยู่นะครับหรือถ้าเกิดขึ้นไปใหม่แล้วไปทำ false break ใหม่เนี่ยก็ไปเล่น short อีกช็อตหนึ่งก็ได้นะครับก็ให้ไอเดียไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วน M นะครับ เอ็ม เค Restaurant นะครับตัวนี้ก็ผมว่ายังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่มันชัดเจนนะครับคือโดยรวมเนี่ยผมก็ยังถือว่า M เนี่ยตอนนี้มันเป็นการแกว่งในกรอบของ Downtrend Channel นะครับก็อาจจะลุ้น rebound ได้บ้างไปแถว ยี่สิบแปดแต่ผมว่า upside มันก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดที่เข้าไปเล่นนะครับสำหรับ M ก็ภาพประมาณนี้นะครับส่วน Jazz นะครับ Jazz ก็ยังเป็น sideway down นะครับเนื่องจากไม่ผ่านเส้น ยี่สิบ นะครับเราก็มองว่ามีโอกาสจะ rebound แล้วก็ลงมาต่อสำหรับ Jazz นะครับ ส่วน บี บี แอล นะ บี บี แอล ก็เป็นกรอบ sideway down ลงมาเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นกรอบ sideway down ลงมาเหมือนกัน ก็แต่ตอนนี้ก็ถือว่ากรอบล่างแหละสำหรับ บี บี แอล ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ยผมว่าก็เป็นจุดในการเก็งกำไรได้นะครับเดี๋ยวขออีกประมาณสามตัวสุดท้ายแล้วกันนะเวลาเราจะหมดแล้วในช่วงเช้าสำหรับโคโค่ตัวนี้เก็งกำไรไม่ได้เลยนะเพราะมันหลุดเส้นสองร้อยไปปกติหลุดเส้นสองร้อยเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะประมาณแบบ สอง อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ สองอาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนแหละกว่าจะเริ่มฟอร์มฐานใหม่นะครับ ดังนั้นโฮโคก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ ส่วนตัวของ บี เอ นะครับ ตัวนี้ก็ ซึมลงมานะครับ เป็น sideway down ก็ sideway down ลงมาแล้วผมก็คิดว่ายังไม่ได้เห็นแนวรับอะไรที่มันสำคัญนะครับ คือเวลาเรามองเนี่ยนะครับ เราจะชอบ สมมุติเราเห็นตรงนี้เป็นฐาน hammer นะครับ ไอ้พวกฐานของ hammer เนี่ยมันไม่ได้สำคัญมากนะครับ คือจุดที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยมันต้องเป็นแบบเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยนะครับ ดังนั้นเราเลยมองว่าโซนแนวรับมันควรประมาณช่วง สิบห้าจุดเจ็ด ถึง สิบห้าจุดเก้า มากกว่าสำหรับตัวของ บี เอ นะครับ ส่วน Inset นะครับ Inset เนี่ยแนวโน้มเนี่ยเป็น Sideway up แหละ แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีตัวของ Divergence เนี่ย กดดันเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเวลาเราซื้อเนี่ย เทรนมันยังดีอยู่แต่เป็น Sideway up เนี่ยนะครับเล่นยังไงดีนะครับ ถ้าเอาง่ายๆเนี่ยก็แบ่งซื้อนะครับ แถวเส้น ยี่สิบ เนี่ยก็ซื้อได้แหละนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเผื่อไว้ถ้าเกิด Divergence มันชนะเนี่ยเราจะได้มีจุดไปซื้อที่แบบต่ำๆแถว สองจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ทยอยซื้อได้สำหรับตัวของ Inset เพราะย่อมาที่เส้น ยี่สิบ วันละแนวโน้มยังเป็น Sideway up อยู่ สำหรับมุมมองเทคนิคนะครับ วันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายนะครับในรายการ Chart Perspective ก็จะเป็นคุณปีนะครับ ส่วนผม Chart Perspective เดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีวัน พฤหัสนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ